It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 320 กับผมบอลสุรัตน์นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่เราผู้บริหารเรา HR ยังต้อง แก้ปัญหากันรายวันอยู่นะครับ ก็คือเรื่องของการลาออกการเปลี่ยนงาน โดยเฉพาะเกิดขึ้นกับคนที่เป็น key man ของบริษัทเป็น talent ขององค์กร และอย่างที่เราคุยกันครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเจนใหม่ๆเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกๆเจนเลยนะครับ ก็จะเจอเรื่องของการเคลื่อนย้ายหรือการที่อยากจะขยับขยายการปรับเปลี่ยนงาน วันก่อนก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับ จริงๆคนนี้ก็อายุเกินเลข4มาพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ ไปเริ่มงานในด้าน HR เนี่ยที่องค์กรใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ อยู่ได้ประมาณสัก 7-8 เดือนนะครับ ก็ออกมาครับ แล้วก็ไปเริ่มงานใหม่ ในองค์กรขนาดย่อมลงมานะครับ แต่ว่าก็มีรายได้มีรายละเอียดของงานที่ดูท้าทายน่าสนใจกว่าองค์กรที่ตัวเองอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยน แล้วก็พอมาอยู่องค์กรใหม่ ต้องบอกว่ายังไม่2สัปดาห์เลยครับ ก็มารู้สึกอีกแล้วว่าตัวเองอยู่ผิดที่ละ องค์กร ก่อนหน้านี้อยู่ไป 7-8 เดือน องค์กรใหม่นี่2สัปดาห์ ก็ตัดสินใจจะไปยื่นใบลาออกแล้วนะครับ และเท่าที่ได้พูดคุยกับท่านนี้เนี่ยนะฮะ เหตุผลในการลาออกของทั้งสององค์กรเนี่ยคือเหตุผลเดียวกันเลยครับ ก็คือเรื่องของ toxic culture ที่เขาเจออยู่ครับ แล้วก็ในงานวิจัยของเรื่อง Great Resignation ก็ ให้ toxic culture เนี่ยเป็นเหตุผลอันดับต้นๆของคนทั่วโลกเลยนะครับ ที่ตัดสินใจที่จะโยกย้ายงานนะครับ แต่คำว่าไอ้ toxic culture หรือมลพิษทางวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย มันก็เป็นคำ buzzword นะฮะที่ต่างคนต่างก็พูดกันไป แล้วมันก็ไม่ได้มีการนิยามชัดเจนจริงจังว่าแล้วมันคืออะไร แค่ไหนน้ำหนักอยู่ตรงไหน ถึงจะเรียกว่าตอนนี้มัน toxic แล้ว และอะไรบ้างล่ะที่เป็น ลักษณะของ culture ที่มัน toxic นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ไปอ่านบทความครับของ MIT Sloan Review เข้านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทาง MIT เนี่ยเขาศึกษาเรื่อง corporate culture มาอย่างจริงจัง ค่อนข้างอย่างยาวนานเลยนะครับ ใครสนใจที่จะศึกษาลงลึกเรื่อง corporate culture เนี่ยก็ไปอ่านบทความของ MIT ได้นะครับ มีมากมายหลายชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มีทฤษฎี มีโมเดล มี framework หลายๆอย่างที่มาจากสำนักนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็งานวิจัยล่าสุดเนี่ยเขาก็ทำในช่วงโควิดนี่เองนะครับ โดยที่ MIT เนี่ยเขาจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ Glassdoor นะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า Glassdoor คืออะไร Glassdoor นี่เป็นแอปพลิเคชันที่ในหลายประเทศใช้กันนะครับ แต่ว่าประเทศหลักๆเลยเนี่ย แล้วเป็นต้นกำเนิดก็คือที่สหรัฐอเมริกานะครับ Glassdoor ถ้าพูดง่ายๆเลยก็เหมือนกับเป็นแอปรีวิวองค์กรนั่นเอง ใครจะหางานใหม่เนี่ยก็จะเข้ามาที่ Glassdoor แล้วก็จะมาดูว่าพนักงานที่เคยทำงานที่องค์กรนี้หรือกำลังทำอยู่ก็ตามเนี่ยเขารีวิวองค์กรนี้ในด้านต่างๆยังไงบ้าง แล้วก็มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยครับที่ MIT เนี่ยเขาไปทำร่วมกับ Glassdoor เพราะ Glassdoor เขามี Database มี ฐานข้อมูลเยอะมากเลยนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ทาง MIT สนใจก็คือเรื่อง Toxic Culture แค่ไหนอย่างไร จึงจะเรียกว่า Toxic Culture ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่เราจะได้เอาเรื่องนี้มาแชร์กันให้ทางผู้นำองค์กรต่างๆนะครับ มาเตรียมรับมือมัน แน่นอนครับ ข้อมูลนี้มันเป็นข้อมูลของสหรัฐอเมริกา แต่ด้วย dynamic ของโลกในปัจจุบันเนี่ยเชื่อไหมว่าคนแต่ละซีกโลกเนี่ยมักจะมีมุมมองที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วงั้นผมเชื่อว่าข้อมูลชิ้นนี้แม้จะอยู่ต่างวัฒนธรรมกับเราก็ตามเนี่ยแต่มีหลายๆส่วนน่าจะเอามาปรับใช้ได้ครับ โดยที่ทาง MIT เนี่ยเขาจะโฟกัสที่เขาเรียกว่า culture 500 ฟังแล้วเหมือน Fortune 500 อะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมฮะ แต่ของ Glassdoor เนี่ยเขาทำเรื่อง culture เป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี culture 500 ก็คือองค์กรไซส์ใหญ่นะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับ แล้วเขาก็ไปโฟกัสที่ culture 500 แล้วก็ ไปดูข้อมูลของพนักงานเนี่ย 1,300,000 กว่าคนเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปริมาณที่ใหญ่พอสมควรจากทั้งหมด 40 อุตสาหกรรมนะครับ สิ่งที่เขาดูครับง่ายๆเลยครับเขาดูว่าคนที่ให้น้ำหนักเรื่องของสกอร์ ของ corporate culture นะครับในระหว่าง 1-5 เนี่ยโดยเฉพาะนะครับสกอร์ที่อยู่ต่ำๆนี่สกอร์ที่ culture ต่ำๆก็แปลว่า culture ที่นั่นไม่ดีใช่ไหมพอที่จะเรียกได้ว่าอาจจะเป็น toxic แล้วไปดูซิว่าองค์กรที่ได้สกอร์ต่ำๆเนี่ย พนักงานเนี่ยเขาใส่ keyword หรือเขาพูดถึงองค์กรยังไงบ้าง แล้วเขาก็จะเอาพวก AI เอาพวก Data Analytics มาวิเคราะห์ดูครับ ว่ามันมีคำพูดซ้ำๆอะไร ของคน ที่ให้สกอร์ culture ต่ำๆบ้าง เพื่อจะได้ดูว่า อ๋อคำพวกนี้ไง หรือเรื่องพวกนี้ไง ถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นในองค์กร คุณจะมีปัญหาเรื่อง culture ในทันที หรือพอที่จะเรียกว่าเป็น toxic culture ได้ แล้วเขาอย่างนี้ครับ เขาได้ข้อสรุปเลยครับว่า องค์กรที่ได้สกอร์ในด้าน culture ต่ำๆเลยเนี่ยนะครับ จะมี toxic 5 culture attributes ก็คือมี 5 อย่างเนี่ยแหละครับที่จะมีผลต่อการที่ทำให้องค์กรนะเกิด toxic ขึ้น นี่ 5 อย่างนี้ถ้าเรารู้นะครับ แล้วบางอันเนี่ยที่เราดูแล้วว่าองค์กรเราก็มีแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเราจะได้หาทางป้องกัน หรือหาทางในการที่จะพัฒนามันให้ดีขึ้น เรามาดูกันเลยดีไหมครับว่าไอ้5อันนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ non inclusive ครับ ถ้าจะแปลเป็นไทยก็อาจจะหมายถึงความไม่เท่าเทียมกันนะครับของคนในองค์กรนั่นเอง ความเท่าเทียมความแฟร์นี่ต้องบอกว่า โอ้มันเป็นดัชนีที่แซงตัวอื่นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ในเจนใหม่ๆในประเทศไทยก็ให้ค่าเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก อันนี้ก็บอกว่าเป็นตัวแรกๆเลยครับที่อาจจะส่งสัญญาณและทำร้ายวัฒนธรรมองค์กรนั่นเองนะครับ ถ้าจะแบ่งเรื่องของ non inclusive เนี่ย เขาก็แบ่งได้หลายอันด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยใน Glassdoor เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของ LGBTQ นั่นเอง เรื่องนี้จริงๆบ้านเราก็เป็นประเด็นหลักเหมือนกัน อาจจะใกล้เคียงกับที่อเมริกาเลยก็ได้ เพราะอเมริกานี่ก็ถือว่าเป็นประเด็นแรกเลยนะครับของ non inclusive นะฮะ คือการไม่ยอมรับความแตกต่างทางเพศ หรือความหลากหลายทางเพศนั่นเอง อันที่2ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความไม่สมบูรณ์ต่างๆ เช่นความพิการบางด้านอะไรเงี้ย หรือความไม่สมประกอบของคนนะฮะ เรื่องของเชื้อชาติ เรื่องของวัย เรื่องของเพศนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ เส้นสายอีกว่าใครพวกใคร ใครเส้นใคร ใครมาจากมหาลัยเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหลักเหมือนกัน นั่นคืออันแรกนะครับ อันที่2คือ disrespectful ครับ ก็คือการที่ไม่ให้เกียรติกันเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูด กริยามารยาท การแสดงออกของหัวหน้าลูกน้องนะครับ การดูหมิ่นเหยียดหยาม การ ไม่เคารพในสิทธิ์ต่างๆของกันและกัน พวกนี้ก็ใช่ทั้งหมดนะครับ ผมเคยทำงาน ในองค์กรหนึ่งซึ่งการให้เกียรติกันเนี่ย หรือการยอมรับความเท่าเทียมกันของความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นหนึ่งใน core value ขององค์กรเนี่ยก็ทำให้องค์กรนี้เป็นองค์กรที่มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีอัตราการลาออกการย้ายงานค่อนข้างน้อยในยุคสมัยนั้นนะครับ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของ unethical ครับ ก็คือการที่ ขาดซึ่งจริยธรรมต่างๆ ซึ่งอันนี้หมายรวมไปถึงเรื่องการ ทำผิด การคอร์รัปชัน การโกง การหลอกลวง หรือการพยายามพูดจาต่างๆ ให้ทุกอย่างมันดูดี แต่จริงๆแล้วมันไม่ดีอย่างที่พูดนะครับ อย่างเช่นองค์กรอาจจะพยายามจะไปขายของอะไรบางอย่างกับลูกค้า ทั้งที่ตัวเองไม่ได้มีสิ่งนั้นจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะทำให้พนักงานอึดอัดได้ ในฐานะคนที่ต้องไปสื่อสารเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น การที่องค์กรพยายามจะปิดบังเรื่องบางเรื่องนะให้พนักงาน หรือปิดบังเรื่องบางเรื่องกับลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเรื่องการที่ องค์กรไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงต่างๆของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน เรื่องสุขภาพต่างๆ พวกนี้ก็อยู่ในข่ายนี้หมดเลยนะครับ 4 cutthroat นะครับ ก็คือ ยังไงดี อาจจะหมายถึงการหักหลังกัน การ แทงกันข้างหลังนะฮะ แต่นี้อาจจะเป็นเคสแบบ worst case หน่อยนะครับ หรืออาจจะไม่ขนาดนี้ก็ได้อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานเป็นไซโลมากๆ ขาดการ collaborate กันนะครับ หรือบางทีขัดขวางกันบ้าง ใช้ KPI เป็นตัวตั้งบ้าง งานฉันงานเธออะไรพวกนี้ เจอแบบนี้ไปเนี่ย คนที่ตั้งใจทำงานจริงๆก็ท้อนะ เพราะว่างานมันก็ต้องทำโดยทีม ทำโดยการสร้างการมีส่วนร่วมของหลายๆคนถูกไหมครับ ถึงจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็อันสุดท้ายคือ abusive ครับ ซึ่งอาจจะหมายถึงการใช้ความรุนแรงเลยนะครับ ในการบริหารในองค์กรในการสื่อสารการทำงาน การบูลลี่กันนะฮะ หรือว่าอาจจะเกิดการตะคอกใส่กันของหัวหน้างานกับลูกน้อง อาจจะรวมไปถึงการใช้ความรุนแรง หรือการละเมิดทางเพศต่างๆ และนี่คือ 5 ลักษณะครับที่จะเป็นเหตุทำให้เกิด Toxic Culture ในองค์กรได้ นั้นถ้าเรามองไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าองค์กรมีสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ 5 อย่างนี้เนี่ย ก็น่าจะมีส่วนทำให้เรามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนะครับ พอดูแบบนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแปลกใจนะครับว่าเห็นหลายๆองค์กรเนี่ยจะมีสิ่งที่ตรงกันข้ามกับ 5 เรื่องนี้เนี่ยเป็น core value ขององค์กรนะครับ ลองมาดูแต่ละตัวนะครับ อย่างเช่น integrity อย่างนี้นะครับ respectful อย่างเช่นอย่าง ethical collaborative พวกนี้ก็จะไปสอดแทรกอยู่ตาม core value ขององค์กรต่างๆ อันนี้ก็ดูแล้วเป็นไปได้เลย นี้ในบทความนี้เขาก็พูดถึงว่าแล้วองค์กรที่มี toxic culture มากๆเนี่ยมันส่งผลอะไรบ้าง แน่นอนเลยครับ ก็คือเรื่องของอัตราการลาออกแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นผลโดยตรงเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของสุขภาพของพนักงานนะครับ ทั้งในเชิงของทางด้านกายภาพ ไม่ใช่สุขภาพจิตอย่างเดียวนะครับ โรคหลอดเลือด โรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งเบาหวาน บอกว่ามีโอกาสมากถึง 35-55% เลย หากพนักงานปล่อยให้ตัวเองอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ก็ ไอ้เรื่องของการที่พนักงานลาออก แล้วต้องหาคนใหม่มาทดแทนอยู่เรื่อยๆแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการสะดุดของงานต่างๆมากมาย คนที่เขาอาจจะมาเริ่มงานกับเรา แล้วก็อาจจะดูจากภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ หรือสิ่งที่เราพยายามจะสร้างแบรนด์ employer brand ต่างๆได้ดีเนี่ย แต่พอมาเข้ามาข้างในแล้วเจอปัญหาอย่างที่ เพื่อนผมที่ผมเล่าให้ฟังในตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ เสียเวลาทั้งคนเข้ามาและเสียเวลาขององค์กรด้วยที่ต้องไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆ เพราะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นความลับที่ยังไงที่สุด คนก็ต้องเจออยู่ดีครับ มันปิดไว้ไม่ได้นานนะฮะงั้นเรื่อง Toxic Culture จึงเป็นเรื่องที่ผู้นำทุกๆคน จะต้อง หันมาใส่ใจและให้ความสำคัญจริงๆครับ การที่เรา proactive ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรดีๆเลยเนี่ย มันก็เป็นภูมิคุ้มกัน ป้องกันอย่างหนึ่งได้นะครับ เพราะถ้าเราไม่ตั้งใจสร้างมันเนี่ย วัฒนธรรมแบบธรรมชาติที่มันไม่ค่อยเอื้อประโยชน์กับเราเท่าไหร่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ และไหนๆมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรดีๆเลยล่ะนะครับ เพื่อจะได้เห็นองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นปลอดภัยจาก toxic ต่างๆพวกนี้ครับผม วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.